จังหวัดศรีสะเกษเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเสด็จอำเภออุทุมพรพิสัย นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีณห้องโสตทัศนศึกษาอาคาร 3 โรงเรียนกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อมอบหมายภารกิจเพื่อเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีในวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ณ โรงเรียนกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่ากองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จไปทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานและออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 พฤศจิกายน 2566 โดยมีหมายกำหนดการในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ณ โรงเรียนกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน